สิบ อุทกทายิกาเถริยาปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอุทกทายิกาเถรี พระอุทกทายิกาเถรี เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า หนึ่งร้อยสิบหก หม่อมฉันเป็นหญิงหาบน้ำขายอยู่ในกรุงพันธุมดี เลี้ยงชีพด้วยการหาบน้ำขาย เลี้ยงดูเด็กๆด้วยการงานนั้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หม่อมฉันไม่มีไทยธรรม หม่อมฉันเข้าไปยังซุ้มน้ำแล้ว ตั้งน้ำถวายในหมู่สงฆ์ผู้เป็นบุญญาเขตที่ยอดเยี่ยม หนึ่งร้อยสิบแปด ด้วยกรรมที่หม่อมฉันได้ทำไว้ดีแล้วนั้น จึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น วิมานอันบุญกรรมเนรมิต สร้างขึ้นอย่างสวยงามเพื่อหม่อมฉันเพราะการหาบน้ำถวาย หนึ่งร้อยสิบเก้า ครั้งนั้นหม่อมฉันเป็นผู้ประเสริฐกว่านางอัปสรตั้งพัน หม่อมฉันปกครองนางอัปสรเหล่านั้นทั้งหมดด้วยฐานะสิบประการ หนึ่งร้อยยี่สิบ หม่อมฉันได้เป็นพระมเหสีของท้าวเทวราชห้าสิบพระองค์ และได้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิยี่สิบพระองค์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หม่อมฉันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสองภพ คือหนึ่ง ภพเทวดา สอง ภพมนุษย์ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บนยอดภูเขายอดไม้ ในอากาศหรือพื้นดินก็ตาม ในเวลาที่ต้องการน้ำ หม่อมฉันย่อมได้เร็วพลัน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ทิศที่ไม่มีฝนตก เพราะแดดร้อนจัดหม่อมฉันจึงกระหายน้ำ มหาเมฆดังจะรู้ความดำริของหม่อมฉันย่อมให้ฝนตก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บางครั้งหม่อมฉันก็ถูกหมู่ญาตินำออกไป ครั้งนั้นมหาเมฆได้บันดาลให้ฝนตกในเวลาที่หม่อมฉันปรารถนา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในสรีระของหม่อมฉันไม่มีความร้อนหรือความเร่าร้อนเลย และที่กายของหม่อมฉันก็ไม่มีละอองธุลีเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายน้ำสงฆ์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก วันนี้หม่อมฉันมีใจบริสุทธิ์ ปราศจากจิตที่หยาบช้า อาสวะทั้งปวงก็สิ้นไปแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป หม่อมฉันได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายน้ำสงฆ์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิเลสทั้งหลายหม่อมฉันได้เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงหม่อมฉันก็ถอนได้แล้ว หม่อมฉันตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า การที่หม่อมฉันมาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามหม่อมฉันได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหม่อมฉันได้ทำสำเร็จแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก หม่อมฉันได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหม่อมฉันได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าพระอุทายิกาภิกษุณีได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ อุทกทายิกาเถริยาปทานที่สิบจบ สุเมธาวรรคที่หนึ่งจบบริบูรณ์ รวมอปทานที่มีในวรรคนี้ คือหนึ่งสุเมธาเถริยาปทาน สอง เมฆลทายิกา เถริยาปทาน สาม มันทปทายิกาเถริยาปทาน สี่สังกมะนทาเถริยาปทาน ห้า นละมาลิกา เถริยาปทาน หก เอกปินะทปัตตะ ทายิกาเถริยาปทาน เจ็ด กกัจฉุภิกขทายิกาเถริยาปทาน แปด สัตตะอุปละมาลิกาเถริยาประทาน เก้า ปัญจทีปิกาเถริยาปทาน สิบ อุตกทายิกาเถริยาปทาน ในวรรคนี้บัณฑิตนับจำนวนคาถาได้หนึ่งร้อยสามสิบคาถา